สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนครแดงโปรโมชั่นพามาที่ แม่น้ำปัตตานีนะครับ เพื่อจะออกไปสู่ทะเลอ่าวไทย วันนี้เรามากับเรือลากจูงหรือเรือโยงนะครับ เพื่อไปโยงเรือประมงขนาดใหญ่กลับจากหาปลาทะเลอ่าวไทยเข้าสู่ สะพานปลา แม่น้ำปัตตานีนะครับที่เห็นอยู่คือเรือประมง เพิ่งกลับจากทะเลอ่าวไทยครับ ลำใหญ่นะครับลำนี้ แต่ดูแล้วน่าจะมีปลาเยอะนะครับ เนื่องจากหัวเรือจมมาเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เรือ อลาบสมุทรเจ็ดเก้านะครับ โอ้ ปลาน่าจะเต็มลำเลยนะครับท่านผู้ชม มุ่งหน้าไปสู่ท่าเรือ เอาปลาไปขายกันนะครับท่านผู้ชมครับ มีความสุขครับวันนี้ เป็นวันของพี่น้องชาวประมงครับ เราไปดูต่อนะครับเราจะไปที่ทะเลอ่าวไทยกันครับ ตอนนี้เรา กำลังลาก จูงเรือประมงขนาดใหญ่สองลำ ที่ทะเลอ่าวไทยมุ่งหน้าไปสู่ แม่น้ำปัตตานีครับ ไปที่ท่าเทียบเรือเอาปลาไปขายครับท่านผู้ชมครับ ลากจูงไปเรื่อยๆครับ ส่วนในทะเล ตอนนี้ก็มี เรือประมงชายฝั่งหาปลากันอยู่นะครับดักตาข่าย ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ทะเลอ่าวไทย กว้างใหญ่ไพศาล มีทรัพย์สินที่เป็นปลามากมายครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราลากจูงเรือประมง มาถึงจุดสิ้นสุดของทะเลอ่าวไทยแล้วนะครับ เรากำลังจะเข้าสู่แม่น้ำปัตตานีกันครับ นี่ครับถือว่าเป็นจุดสิ้นสุดของแม่น้ำ จุดสิ้นสุดของทะเลอ่าวไทย และจุดเริ่มต้นของแม่น้ำปัตตานีครับที่ท่าเรือสุดท้ายนะครับ ครับท่าเทียบเรือสุดท้ายของแม่น้ำปัตตานีครับ เราก็จะมุ่งหน้าสู่ เข้าสู่แม่น้ำปัตตานีไปที่ท่าเรือประมง เอาปลาไปขายต่อไปครับ